ช่วงนี้คนนี้พูดบ่อยนะ คุณสคาซัสกี้เนี่ยออกมาพูดอยู่เรื่อยๆนะ ผมเนี่ยไปถามนะมีโอกาสได้ไปคุยกับตัวแทนกระทรวงแรงคนงาน เขาบอกว่าอย่างนี้ให้เขาเลือกนะระหว่างเป็น inflation นะกับเศรษฐกิจไม่ดีคือ recession recession สภาวะถดถอย inflation ก็คือเงินเฟ้อข้าวของแพงกับเศรษฐกิจไม่ดีเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านๆแล้วเลือกอะไรนะครับเขาบอกว่าเขาเลือกเศรษฐกิจไม่ดีดีกว่าทำไมอ่ะเพราะว่าข้าวของแพงเนี่ยกระทบทุกคนนะแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยยังไปยืมเพื่อนหรือยืมญาติพี่น้องได้ชื่อฟังแล้วก็แบบ ใช่เหรอวะ <laughs> ฟังแต่แล้วก็แบบใช่เหรอวะยังพึ่งพา Family ได้นะยังไม่ได้พึ่งยังไม่ได้เอฟเฟกทุกคนแต่ว่าถ้าแต่ถ้าเป็น inflation เนี่ยทุกคนตายหมดนะมันไม่รู้จะไปยืมใครนะของแพงก็แย่กันไปหมดแต่ที่ผมเถียงนะไม่ไม่เห็นด้วยนะฮะคุณก็พูดไปนู่นน่ะนะฮะคุณนิวคาซัสกี้เขาเขาอยากจะคงดอกไว้คือเขายังไม่อยากจะลดดอกตอนนี้เพราะว่าเศรษฐกิจเขายังมองว่าไม่สำคัญแม้ก็ไปพูดซะแบบนั้นนะบอกว่าเศรษฐกิจมันก็ยังเขาเรียกว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ยังดีกว่าที่เงินเฟ้อจะมีนะมันยังต้องแก้เงินเฟ้อก่อนนะก็แล้วแต่ใครจะพูดแล้วกัน <laughs>